คลิปนี้นะครับจะนำเสนอพระกริ่งไหว้ข้างนะครับรุ่นแรกของวัดโคกเมนนะครับ อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นพระกริ่งไหว้ข้างพ่อท่านคล้ายนะครับ ก็จะมีเนื้อเดียวนะครับก็คือเนื้อทองแดงรมดำนะครับ แต่เหรียญที่อยู่ในมือผมขณะนี้เนี่ยก็ทองสภาพทอง รมดำก็เรียกว่าคือหลุดไปเยอะนะครับก็ยังมีเหลืออยู่ตามซอกบ้างนะครับแต่ก็ พอจะนำมาศึกษากันได้ในเรื่องของรายละเอียดนะครับในเรื่องของ เส้นต่างๆเรื่องของความคมชัดอะไรต่างๆนะครับ พระกริ่งรุ่นแรกของพ่อท่านคล้ายไหว้ข้าง เหรียญนี้นะครับ บ้างก็บอกว่าออกในปี 05 นะครับบ้างก็บอกว่าออกปี 07 นะครับ 2505 หรือ 2507 นะครับ ก็ถือเป็นรุ่นแรกของ การทำพระกริ่งไหว้ข้างนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีการ ทำมาอีกนะครับก็คือ น่าจะเป็นปี 2517 นะครับ เป็นรุ่น 2 นะครับปี 2517 นะครับแต่ในระหว่างนั้นบางท่านก็บอกว่ายังมีการนำบล็อกนี้นะครับมาปั๊มกันเรื่อยๆนะครับมาถอดพิมพ์มาทำแจกกันก็มีนะ ก็แล้วแต่ที่นิยมเล่นหากันก็คือรุ่นแรกนะครับก็คือปี 2505 นะครับที่บางคนก็ลงความเห็นว่าเป็นปี 2507 นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดกันนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อท่านคล้ายนะครับไหว้ข้างแบบนี้นะครับ นั่งชันเข่าไหว้ข้างแล้วก็มีกระถางธูปนะครับ เป็นพระกริ่งนะครับเป็น พระปั๊มนะครับค่อนข้างหนานะครับนี่นะหนานะครับ ความหนา แล้วก็ด้านหลังก็จะเขียนว่ามียัน เป็นอุณาโลมนะครับแล้วก็ บอกว่า พุทธังอรหังพุทโธธัมมังอรหังพุทโธสังฆัง อรหังพุทโธนะ ครับเดี๋ยวเรามา ดูรายละเอียดด้านหน้ากันนะครับ จริงๆจะมีความคมชัดอยู่นะครับแล้วก็ที่เป็นปี 05 ที่เป็นของแท้จริงๆมักจะมีสายตรงนี้นะครับนี่ฮะ คล้ายๆสายสิญจน์นะ คล้ายๆสายสิญจน์แต่ว่าก็จะเป็นเส้นบางๆอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะ แต่ถ้าเป็นการถอดพิมพ์เนี่ยเส้นตรงนี้ก็จะไม่มีนะไม่มีคือจะหายไปเลยนะครับหรือจะมีติดนิดๆนะครับตรงนี้นะครับเส้นพาดตรงนี้มักจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดนะฮะ นี่ ตาเม็ดตาขวาของพ่อท่านนะครับก็จะ เล็กกว่านะครับเล็กกว่าตาซ้ายนะครับ ตาขวาของพ่อท่านนะครับแต่ถ้าในมือเราก็จะเป็นทางด้านซ้ายนี่ พื้นผิวต่างๆนะครับสภาพ จมูกก็ ไม่ได้นูนไม่ได้แบบแหลมอะไรมากนะครับก็จะเป็นแบบ แบนๆแบบนี้นะฮะ ก็จะมีพวกเนื้อเกินอะไรบ้างนะครับนี่เนี่ย ริ้วรอยนะครับ ใต้ซอกคอนะครับในตาของพ่อท่านนะครับใต้ซอกคอนะครับจะมีเส้นนะครับเส้นแล้วก็ เป็นเส้นเสี้ยนรอยกระแสวิ่งนะครับตาม ลักษณะของการปั๊มนะฮะนี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปั๊มยากนิดนึง นี่ครับ พื้นผิวจะไม่ได้เรียบซะทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะให้ดูเทียบกับของที่ไม่แท้นะครับว่าจะมีความแตกต่างกันอันนี้เส้นที่พูดถึงนะฮะเส้นที่เป็นเส้นบางๆนะครับที่ผมบอกว่าคล้ายๆสายสิญจน์อะไรนี่นะฮะ เส้นบางๆ ถ้าเป็นการถอดพิมพ์เนี่ยก็จะ มองไม่เห็นนะฮะสำหรับเส้นนี้นะครับ โฟกัสยากนิดนึงครับ นะครับ นี่ความคมชัดต่างๆแล้วก็ ที่ขาของพ่อท่านเห็นไหมครับที่ใต้จีวรนะจะมีเส้น นะครับเส้น นะครับ นะเป็นเส้นคล้ายๆบางๆนะครับเส้นเล็กๆบางๆนะครับ กระถางธูปนะครับจะมีรอยกระแสอะไรวิ่งอยู่ตลอดเลยนะครับตามข้อมือของพ่อท่านนะครับเห็นดูนะครับ นี่ฮะ รอยกระแส ของการปั๊มนะครับนี่ด้านหน้านะครับ แล้วก็คำว่าพ่อท่านคล้าย ค่อนข้างจะคมนะครับตัวคมนะครับลึกนะครับ คมมีความคมลึกนะฮะนี่ที่เป็นด้านหน้านะครับ รอยเท้าของพ่อท่านนะครับเส้นเสี้ยนนะครับดูนะครับ เส้นรอยกระแส นะครับ อันนี้ที่จะให้ดู รอยพื้นเหรียญนะครับรอยพื้น ก็ไม่ได้เรียบซะทีเดียวนะครับรอยเท้าพ่อท่านก็จะเป็นเส้นนะครับ ที่เกิดจากการแกะบล็อกแกะพิมพ์นะครับ นี่ครับจะเป็นรอยกระแสวิ่งนะครับ นี่ ตามจีวรนะครับโดยเฉพาะเส้นที่ข้อมือที่พาดมานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ใต้คอนะครับผิวจะไม่เรียบนะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับก็จะเป็น รอย กระแสนะครับรอยมีรอยกระแส บางเหรียญเนี่ยจะมีลักษณะเป็นยกขอบขึ้นมาก็มีนะฮะ ยกขอบแล้วก็เป็นกระแสแล้วก็มีรอยปลิ้นตามเหรียญนะฮะ นะครับมีเนื้อเกินนะครับนี่ นะครับพื้นผิวเหรียญนะครับ พื้นผิวไม่ได้เรียบนะครับดูมีเส้นคล้ายๆวงเดือนนะพื้นผิวนะครับ นี่รอยกระแสนะครับ นะ แล้วก็จะมีการอุดกริ่งนะครับที่จริงอุดกริ่งแล้วก็ อันนี้ นะครับรอยตะไบนะครับ จุด ตัดตัวตัดที่สำคัญนะครับสำหรับ พ่อท่านคล้ายพิมพ์นี้นะครับ ก็คือ ก็จะเป็นที่รอยมือตรงนี้นะครับที่ตำแหน่งมือของพ่อท่านนะ ตำแหน่งมือเนี่ยตรงนิ้วมือนะครับเหมือนจะแบบ รอยตัดเลยนะครับ รอยเป็นนิ้วเป็นนิ้วลงไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ นี่ครับตัวตัดนะครับ บางองค์ก็จะกริ่งจะติดก็บางทีก็ไม่ติดนะบางเสียงจะดังไม่ดังนะบางทีนะครับนี่ลักษณะตัวตัดนะครับตรงเป็นจุดที่ ต้องจดจำนะครับตรงนี้ก็ถ้ามีตัวตัดแบบนี้นะครับก็ถือว่าโอกาสแท้เลยนะครับแบบนี้นะครับลักษณะตัวตัดนะครับ นะตัวตัด ที่นิ้วมือนะครับ เป็นรอยเหมือนนิ้วนะครับตัดตามร่องของนิ้วลงมา แล้วก็ด้านนี้จะเป็น รอยตัดนะครับแต่นี้มันสภาพมันสึกหน่อยนะครับก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ นะครับตัวตัดเจ็ด ฟันจะไม่เสมอกันนะครับเป็น ร่องนะครับ นี่คือพ่อท่านคล้าย แล้วก็เดี๋ยวมาดู นะครับอันนี้เป็นลักษณะ บางคนก็บอกว่า สร้างทีหลังนะครับคือถอดพิมพ์มานะครับแต่บางคนก็ นี่ครับคือเส้นใต้คออะไรนะครับก็คือจะไม่มีนะนี่ครับรอยเส้นพาดต่างๆนะครับแต่เป็นก็เป็นการปั๊มเหมือนกันนะครับ นะ แต่ว่ารายละเอียดจะไม่เหมือนกันนะครับเส้นใต้คอ คือจะเป็นเรียบนะแต่ว่าถ้าของจริงปี05เนี่ยก็จะมีร่องรอยเส้น ต่างๆนะครับเส้นใต้ขาที่ผมบอกให้ดูเมื่อกี้นะครับนี่ จะไม่มีนะครับหรือว่ามีเส้นบางๆนะครับเป็นเส้นบางๆตัวอักษรต่างๆก็ความคมชัดความลึกก็จะน้อยลงนะฮะ ก็ โดยเฉพาะตัวตัดนะครับตัวตัดนี่คนละเรื่องเลยนะครับนี่จะเป็นแบบนี้คือไม่เห็นเป็นรูปของนิ้วมือนะครับก็มีคนลงความเห็นไว้ ว่า เป็นการถอดบล็อกถอดพิมพ์มานะครับแล้วก็มาทำ แจกจ่ายกันในภายหลังนะครับ กริ่งส่วนใหญ่จะดังนะรุ่นหลังๆเนี่ย นี่ก็นี่กริ่งดังนะครับ แต่ราคาก็ ไม่กี่ร้อยบาทนะครับแบบนี้นะครับ ก็ไม่ทันพ่อท่านนะครับ ก็มี2ความเห็นนะครับคือบางท่านก็ไม่เล่นไปเลยนะครับก็คือเป็นของเก๊เป็นของปลอมของเลียนแบบไปเลยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือต้องแบบนี้นะครับมีรายละเอียดคมชัดนะครับโดยเฉพาะรอยตัดตัวตัดที่รอยนิ้วมือนะครับ ที่จะพอมีราคาถ้าสภาพสวยๆก็หลายพันอยู่เหมือนกันนะครับ กริ่งพ่อท่านคล้ายนะครับ กริ่งพ่อท่านคล้าย รุ่นแรกวัดโคกเมนนะครับ ก็ นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับที่นิยมเล่นหากันก็คือต้องเป็นปี05หรือปี07นะครับส่วน ที่ปั๊มขึ้นมาทีหลังก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมกันนะครับราคาก็จะไม่แรงมากนะครับ อันนี้ถ้ารมดำสวยๆก็ สัก 3-4 พันผมว่าน่าจะได้นะครับ นี่อันนี้ก็ไม่สวย ไม่ชัดมากนะครับความละเอียดนะครับต่างๆนะครับ นี่ ความเก่าความเนื้อทองแดงนะครับก็ นำมาเล่าสู่กันฟังครับ พระกริ่งไหว้ข้างรุ่นแรกของวัดโคกเมนอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ